อยู่ป่าอยู่ดง
โอ้แจ่วเผ็ดเว้ย
เอ้า บักพริกเนาะ มันพริกหวานพริกเผ็ด
ตอน
ทอดปลาเค็ม
ตื้อเขาก่อน มีเวลาเฮ็ด ปลาก็มีอยู่
กินแต่ปลาปานนั้นก็บ่ฉลาดจักเทื่อ
ให้กินให้โง่ป่ะ
อืม เพิ่นเอาไปจกข้าวร้อนร้อน อยู่ในลังโฟม
น้องปุ้มติบเขา แช่ไว้ หากินบ่มีแล้วปลา
เอาใส่ติ๊บแหน่สิกินนำ
บ่ข้าง ติบแช่เข้าไว้อยู่เขาบ่มีติบ
ใส่ติ๊บข้าว เอ้า ข้อยสิกินจั่งใด
ปั้นนี่นี่ล่ะ
จกใส่ถุงข้อยก็ได้
ติบบ่มี
ติ๊บมีตั้งสองกระติบพู้นน่ะ มากินข้าวกินยาเพิ่น แจ่วยังคือถ้วยใหญ่แท้น่ะ ถ้วยน้อยก็มีอยู่
บ่หาบ่พอ
พอแล้วไสล้างใส่หม้อให้นี่
ลวดตัวใหญ่ก็ได้ จำง่าย
แจ่วแมงดา จะกันลูก
อย่าเหี่ยวใส่เด้อ
คือเจีย
อย่าเด้อ บ่เสียบ่
ก็จะเสีย
เจ้าแต่ใส่ก็ใส่ก็
แจ่วแมงดานี่ แต่ว่ามันบ่แซ่บ เพราะว่ามันบ่ค่อยแซ่บแจ่วเรา
ดาปลอมไหม กินแมงดาซื่อ
บ่ได้ฮอดกินซ้ำ
แมงดาแท้อยู่สาว ว่า เก่าจั่งใดคือบ่หลุดปากวะ ข้าวก็ฮ้อนพี่น้อง แจ่วก็เผ็ด โอ้ ปลาก็ฮ้อนมัน โอ้ย มีแต่เสียงนกฮ้องเด้อ มันคานนกดอก บ่ไปทางใด เม็ดหางเลาะนี่ เบิดนกจอกแม่นนกเขา เบิดนกเขาแม่นอีกา แม่นอยากตุ้มอยากโฮม บ้านหลังน้อยๆก็ได้ บ้านหลังใหญ่บ่ไปอยู่ โอ้ย อย่างแซ่บเลยคีบมัน โอ้ แจ่วถ้วยมักใหญ่พี่น้องแจ่ว กินจั่งซี้ล่ะ พ่อแม่พากินเนาะนี่เนาะ กินอาหารดีมันเขาบ่เป็นดอก ได้กินอาหารส่ำนี้ล่ะ
แล้วกินยาก่อน
กินจั่งใดมันก็แซ่บคือเก่า เรากินอยู่ทุ่งอยู่ท่าเนาะ อยู่นา อยู่ป่าคือเก่าอะ แบบบ้านๆ
เอาส่ำนี้ละ เพิ่นกินต่อก่อน